น้ำชาชีรณัฐเฉลยเพศบุตร เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่ายินดีสำหรับว่าที่คุณแม่อีกราย น้ำชาชีรณัฐยูสานนท์สำหรับนักร้องสาวสวยเสียงทรงพลัง หลังจากคบหาดูใจกับสามี และจูงมือพิธีวิวาห์กับสามี ดร.วาวินกะ ดินกะ ลัทธิพิพัฒน์ จนกระทั่งตั้งท้องบุตรคนแรกสมดังใจ แต่ไม่ว่าเธอจะอุ้มท้องอยู่ ความหุ่นสวยของเธอก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลง หากใครได้ติดตามน้ำชาชีรณัฐผ่านทางโซเชียล ก็มักจะเห็นเธอโพสต์ภาพในลุคแซ่บๆอยู่บ่อยครั้ง หลังจากอุ้มท้องบุตรคนแรกนานกว่า 4 เดือน น้ำชาชีรณัฐ ดร.วาว ก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอผ่านทางช่องส่วนตัว เฉลยเพศบุตรคนแรก พร้อมระบุคำบรรยายใต้คลิปว่า ลุ้นหนักมาก นี่คือสิ่งที่ลุ้นที่สุด ตลอดเวลาตั้งแต่รู้ว่าท้องค่ะ ไปดูกันเลยว่าจะได้ลูกสาวหรือลูกชาย แต่อย่างไงก็ตาม ตื่นเต้นหมดแล้วรักหมดใจเลยค่ะ ส่วนตัวทั้งคุณพ่อและคุณแม่ป้ายแดงบอกว่าผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้ ตัดภาพไปที่ขั้นตอนที่ได้เห็นเจ้าหน้าตัวจิ๋วในท้อง ชัดเจนเลยจ้าว่าจมูกโด่งมาก สำหรับเรื่องเพศนั้นทางหมอได้ตรวจสอบแล้วแต่ยังไม่ค่อยชัวร์อยากให้รอติดตามต่อไปจากที่เห็นและประสบการณ์มาค่อนข้างทางชัวร์ว่าจะเป็นผู้ชาย ยิ่งหมอดูที่น้ำชาไปมาก็บอกว่าเป็นผู้ชาย 100% ด้วย ทั้งคู่ได้เดากันตั้งแต่แรกว่าเป็นบุตรชายนั่นเอง และสำหรับน้ำชาชีรณัฐยูสานนท์มีชื่อเสียงจากผลงานรักแท้ยังไง รวมถึงผลงานละครเรื่องพิมมาลา รับบทเป็นน้ำนวล ด้วยเธอใฝ่ฝันที่จะเป็นนักร้องมาตั้งแต่ยังเล็ก น้ำชาชีรณัฐจึงตั้งใจศึกษาและร่ำเรียนด้านดนตรีศิลปะ อาทิเช่น เปียโน บัลเล่ต์ และวาดเขียน สนใจที่จะศึกษาต่างประเทศเมื่ออายุ 14 ปี เพื่อหาประสบการณ์เรื่องศิลปะและการร้องเพลง โดยมีครอบครัวให้สนับสนุน ทั้งนี้เมื่อเธอศึกษาอยู่ที่โรงเรียนมาแต เอดีวิทยาลัย เธอเคยประกวดร้องเพลงประสานเสียงกับเพื่อนๆในห้อง โดยได้ตำแหน่งชนะเลิศ และเมื่อครั้งที่เธอศึกษาอยู่ต่างประเทศ เธอได้ร้องเพลงในงานโรงเรียน โดยเพื่อนๆได้แสดงความชอบใจ จนกลายมาเป็นแรงผลักดันให้เธออยากร้องเพลงต่อไป ทางด้านชีวิตส่วนตัว เธอคบหาดูใจกับดร.วาว ดิวกะลัทธพิพัฒน์ แฟนหนุ่มเศรษฐีนอกวงการ ปัจจุบันเธอได้สมรสกับดร.วาวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อวันที่ 31 มกราคม ปี 2563